มารับชมกันต่อนะครับ ตอนนี้เราก็ยังอยู่ในช่องเกษตรพอเพียงวิถีธรรมชาติอยู่ที่ตำบลศรีวิชัยนะครับอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนคร วันนี้มาปลูกต้นไม้เสร็จแล้วนะ เสร็จแล้ว หอบเหนื่อยลิ้นพันกันแล้ว เมื่อคืนฝนกระหน่ำซัมเมอร์เซลนี่ น้ำขึ้นมาเต็มสระ แล้วมันก็จะล้นลงมานี่ มันจะล้นออกไปตรงนี้นะครับนี่ แปลงนาที่เขาขุดหน้าดินไปขายเรียบร้อย ตรงนี้เราก็ปลูกไอ้นี่ไว้เนี่ย ข้ามมาฝั่งนี้ดีกว่า ฝั่งนี้เขาปลูก อะไรไม่รู้นะครับ นี่ ตรงนี้เขาก็ปลูกอ่า ปาล์มนะ ปาล์มน้ำมัน ส่วนเราก็ปลูกไม้ป่ายูคาลิปตัสไป ต้นสักที่นี่ไม่ค่อยอได้ผลผลิตเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยโต ตรงนี้เขาก็จะวางระบบน้ำมา ไปรดปาล์มเขา นี่ครับยูคาลิปตัสเราปลูกไว้ สองสามปีแล้ว ไม้ป่าของเราเป็นไงมั่งไม่รู้ นี่ ไม้ป่าบางต้นก็ได้อยู่นะ แต่ยูคาลิปตัสสวยหน่อย นี่ครับสายพันธุ์ เค เจ็ด นะครับยูคาลิปตัส สายพันธุ์ เค เจ็ด นี่ สวยๆเลย เค เจ็ด นะครับสวยงาม ที่เห็นต้นไม้ป่าจะมีต้นแดงนะที่รอดแล้วก็ สาทร เห็นเห็นที่เห็นตอนนี้นะครับ ต้นแดง ต้นสาทร ส่วนเขียวๆนี่ก็หญ้าเพก นี่หญ้าเพก นี่ ต้นตาลเราเอามาปลูกสามปีสี่ปีแล้วนี่ กำลังขึ้นนะครับเนี่ยต้นตาล นี่เจอแล้วต้นตาลสวยๆ นี่ ตุ๊บ นี่ต้นตาลนะครับกำลังงามเนาะ หวังว่าคงจะรอดแล้งนะนี่ ต้นไอ ต้นแดงสวยๆนะครับนี่ตาลเราขึ้นแล้ว เดี๋ยวจะต้องมาเก็บสายยาง ไว้โอกาสหน้าก่อน นี่มาท่าโมงเราก็มาฝังไว้เหมือนกัน นี่ตาลต้นนี้สวยแล้ว ต้นตาลสวยๆ จะเดินไปนู่นเลย ดูฝั่งนู้นก่อน โอ้ยมี ยางนา ยางนาก็สวยมะค่าโมง ยางนามะค่าโมง ตัวนี้กฐินเทพา กฐินเทพาต้นแดง นี่ต้นแดงนี่สวย ต้นแดงก็สลับกันไปนะครับ สลับกับกฐินเทพา ไม้แดง ไม้ป่าฝั่งนู้นบางต้นก็ตาย แต่โดยส่วนมากจะตาย ครับ กฐินเทพาต้นนี้ก็ตายนะ นี่ ต้นเอ่อ ต้นแดงนี่สวย นี่ ต้นแดง นู้นยางนาสวยๆสวยๆเลยยางนา ไป เดี๋ยวพาไปดูน้ำตก พาไปดูน้ำตก ได้ไหม เดี๋ยว พา พาไปดูน้ำตก เดี๋ยวเดินนี้เธอก็ล้มอีกแหละมาเดินขึ้นฝั่งนี้ดีกว่า ดินมันแข็งฝั่งนี้ นี่ นี่เดินตามทานน้ำมานี่เดินตามร่องน้ำมา นี่ เดี๋ยวเราจะพาไปดูน้ำตก อึ๊บ เดี๋ยวกล้องอาจจะสายหน่อยนะครับ อันนี้ต้น ต้นซึก ตรงนี้ก็มีต้นตาลนะแต่ไม่รู้อยู่ไหน นี่เอามากันน้ำไว้แต่ไม่ แต่ไม่น่าจะอยู่นะตอนแรกทำเป็นฝายน้ำล้น นี่ท่อสามท่อนี่ ทำเป็นฝายน้ำล้น นี่ต้นบักเม่าบักเม่า ต้นบักเม่าเลย เอาไหมเนี่ย กำลัง ติดลูกเลยเนี่ย นี่ต้นเม่า ตรงนี้ปะนี่ไงต้นตาลกำลังเห็นเห็นแล้วหวังว่าคงจะแทงยอดขึ้นมานะนี่ ตาลหลงในดงหญ้าคา นี่ ตาลหลงในดงหญ้าคาระวังโดนท่อ ตาเนี่ยมาฝังไว้สองเมตรสามเมตรนะ บางต้นก็เกิดบางต้นก็ไม่เกิด อย่างว่าดินมันเป็นดินนี้เนี่ย ดินลูกรังดินเหนียว นี่ครับน้ำมันก็จะไหลมานี่ มันก็จะ ลงตรงนี้เลย ท่อขาดอะไรขาดเนี่ย แต่ก่อนเขาก็ทำไว้ดีอยู่แหละแต่มันเอาไม่อยู่น้ำมันแรง นี่ครับ น้ำมันแรง น้ำมาทีนี่นู่นนะ ถึงหัวเข่านู่นนะ ก็จะลงตรงนี้เลย นี่ ดอกไม้อะไรดอกไม้ป่าที่สวย ถ่ายกันให้ชมกันไป เก็บภาพบรรยากาศ นี่ต้นตาลต้นหนึ่ง นี่ต้นตาลต้นหนึ่งครับ มีอีกไหม ไม้ป่าหายาก นี่ คันนาเก่ามา โอ้ไผ่ล้ม ไผ่ล้มไผ่ล้ม มาขึ้นมาดูไผ่ ไผ่ล้ม เดี๋ยวให้ตาเอาเอาไปฝังไว้หน่อย มาตัดเอาไปฝัง กำลังแตกหน่อแทงหน่อ นี่ โอ้มาตรงนี้เย็นดีมากเลย นี่นะครับ โซนอุโมงค์ไผ่เราเนี่ยเย็นๆเลย วันนี้ก็มีไม้ป่านะมะค่าโมงกำลังสวยเลย นี่ ไผ่ ไผ่กำลังแตกหน่อนะครับ ไผ่กำลังได้ฝน สวยงาม เดี๋ยวถ่ายรูปไว้ก่อน ต้องมาตัด สวยๆนะครับ ไหนเบาบับ เบาบับไปไหนแล้วเนี่ยเบาบับไม่ตายก็ไม่โต นี่ เธอมาดูเบาบับนี่ มีแต่ยอดอ่อนปลอมแปลม หญ้าแฝกเรา ฝั่งนี้ก็เป็นยางนา สระหนึ่งไร่ นี่ต้นนี้ก็สวย
ไหนบอบอก
นี่ ใบเล็กๆล้อมแหลมเนี่ย
ฮะ
นี่คำแมบ
ใช่หรือเปล่า
ใช่ นี่ไง เบาบับ
แล้วทำไมมันเป็น
ฮะ ดูต้นนี้ตายจ้อย ต้นอะไรนะ อ๋อ ต้นในนั่น หางนกยูง นี่ แสดงว่ามันไม่ถูกกับไอ้ดินไอ้เนี่ย นี่มะค่าโมงนี่ถูกถูกชะตากันดีจังเลยแหละ นี่มะค่าโมงสวย มะค่าโมงสวยงาม มาเรามาดูอุโมงค์ต้นไม้ อุโมงค์ต้นไม้ ทีนี้ก็ปล่อยเลยนะ ปล่อยเป็นทางน้ำไปเลย
ทำสะพานใช่ไหม
เออ ต้องทำสะพานนั่นแหละ เนี่ยอุโมงค์ต้นไม้ สวยๆ มันเอาไม่อยู่
อืม
ท่อมันเล็กด้วย น้ำมันมาเยอะ
มันก็พัง
น้ำมาทีเต็มเนี้ย
กี่รอบมันก็พังอยู่ดี
เนี่ย อืม
ต้องทำสะพาน
นี่เป็นถนนทางเข้า ต้องเอาเอาไอ้ท่อไอ้ที่มันกว้างๆอ่ะ ท่อเป็นสี่เหลี่ยมอ่ะ มาใส่จบเลย สองอัน ชมต่อ ตัวนี้มันนะครับเนี่ย นี่เถามันเนี่ย เนี่ยมัน มันเสา ถ้าจำไม่ผิดนะ เนี่ยมันเสา อ่ะเราไปดูเถียงต้นไม้ที่เถียง นี่มัน มันป่า ดู ต้นสำโรงก็ทนแรงอยู่นะสำโรงอ่ะ เดินตามทางมา ต้นนี้ต้น ต้นเหียงต้นอะไรเนี่ย จำชื่อไม่ได้ เหียงเหลียงอะไรสักอย่างนี่แหละ ว่า ตอนแรกคิดว่า ไอ้สตอแต่มันไม่น่าใช่สตอ เนี่ย มันก็ทนแรงอยู่นะ กล้วยก็โอ้โหทนมากเลยกล้วย เนี่ยเบาบาบอีกต้นหนึ่ง เนี่ย มีแต่ใบเนี่ย เบาบับ ต้นคูณ นี่ผ่าด้าม สมผสานอึ๊บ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  เดี๋ยวแพนไปดู ไปดูนี่หน่อย อินทผลัมโอ้ทนมากเลยอินทผลัม นู่น ตัวนี้สำโรงสวยๆยูคาลิปตัสสวยๆโอ้ตรงนี้เย็นดีนะ มันเย็นน้ำไง ตัวนี้ไผ่ ไผ่เลี้ยง ระวังศีรษะ ไผ่เลี้ยง จะมาขุดแยกเงาก็ไม่ได้ขุดสักที นี่ไผ่เลี้ยง นี้ โอเคพักสักยก นี่ครับบรรยากาศต้นไอ อะไรนะเนี่ย ฉำฉาฉำฉาเนี่ยจามจุลีเนี่ยไม่ไม่ค่อยโตนะ ไม่ค่อยโต แต่ต้นผ่าด้ามเนี่ยโตดีจังเนี่ย ชอบจังเนี่ยดินลูกรังแรงๆเนี่ยผ่าด้ามเนี่ย อุ้ยติดลูกแล้ว นี่ไงเขาเรียกว่าเขาเขาว่าไวอาก้าเรียกพี่นี่ หากันให้ควักอะลูกละสองพันห้า ไปขายสิ นี่ นี่ หากันให้ควัก ฮะช่วงหนึ่ง โอ้ยติดลูกแล้ว
กัน
ติดลูกแล้ว
กัน
หรือเขาเรียกคำหมอกหลวงคำหมอกหลวง โอเคครับเดี๋ยว คลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมนะครับจากช่องเกษตรพอเพียงวิถีธรรมชาติ นู่นชมบรรยากาศ